ติด Blacklist ออกรถได้ไหมคลิปนี้มีคำตอบ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่า Blacklist คืออะไรนะถ้าแปลตรงๆก็คือบัญชีดำชื่อของบุคคลนั้นๆนะครับที่โดนระบุไว้ใน Blacklist เนี่ยจะโดนขึ้นบัญชีดำหมายความว่าไม่สามารถทำธุรกรรมใดๆได้และถามว่าระบุไว้ตรงไหนล่ะ จะถูกระบุไว้ใน สถาบันเครดิตบูโรแห่งชาตินะครับพูดง่ายๆว่าจะรวมไว้ในศูนย์กลางนั่นพวกไฟแนนซ์ต่างๆเขาจะรวบรวมข้อมูลไว้แล้วก็โยนมาไว้ที่นี่ตรงเครดิตบูโรนะครับที่เดียวกันเวลาเขาจะเบิกข้อมูลเขาก็จะเอาชื่อนี่แหละไปตรวจสอบออกมาว่าเครดิตที่รายงานไป เป็นยังไงบ้างคนนี้ติดประวัติเครดิตบูโรหรือไม่คำถามก็คือว่าติด Blacklist สามารถออกรถได้ไหมอ่ามันมีอยู่สองประเภทนะครับอันดับแรกเลย กรณีที่ติด Blacklist แล้วปิดบัญชีแล้วอ่าถ้าคุณปิดบัญชีเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมมีหลักฐานใบปิดนะ แนบไปนะครับก็สามารถออกรถได้เหมือนเดิมแต่มีเงื่อนไข เงื่อนไขคือคุณต้องดาวมากกว่าปกตินะครับขั้นต่ำเลยเริ่มต้นนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดนะครับ อันนี้คือเงื่อนไขของไฟแนนซ์นะครับ แล้วกรณีที่ไม่ได้ล่ะอ่ากรณีที่ไม่ได้เนี่ยหมายความว่ามีประวัติรุนแรงนะครับร้ายแรงถึงขั้นใช้คำว่า reject เลยนะอย่างเช่นอันดับแรกเลยอ่า การที่คืนรถหรือรถหายไปเลยนะครับซื้อรถเช่ารถเช่าซื้อรถแล้วก็หายไปเลยไม่มีการคืนไม่มีการอะไรทั้งสิ้นอันนี้คือบอกเลยว่าเครดิตแบบนี้อยู่ยาวแล้วก็โอกาสที่จะเปิด เขาเรียกอะไรเปิดให้สามารถ กลับมา ยื่นกู้ไฟแนนซ์ได้อีกรอบนึงยากมากอันนี้แทบจะไม่มีเลยนะครับ แต่ก็มีอีกกรณีหนึ่งที่คล้ายๆ Blacklist นะครับหมายถึงว่าผลจะออกมาเป็นการ reject นะก็คือว่าการที่เราแจ้งไฟแนนซ์ไม่ตรงนะ อย่างเช่นแจ้งอีกเรื่องนึงความจริงเป็นอีกเรื่องนึงอันนี้ไฟแนนซ์มีโอกาสที่จะ reject เราแล้วก็ทำ Blacklist แบบอยู่ดีๆเลย Blacklist เลยโดยที่ไม่ไม่สอบถามเหมือนกับ ไม่มีประวัติที่เสียแต่ว่าแจ้งข้อมูลไม่ตรงอันนี้โดนโดนได้แบบง่ายๆนะฉะนั้นเวลาแจ้งข้อมูลต้องเป๊ะๆนะครับแนะนำให้เป๊ะนิดหนึ่งนะครับ เสริมให้อีกหนึ่งอย่างนะครับสิ่งที่มีผลน้องๆ Blacklist เลยนะก็คือการล่าช้านั่นเองนะการล่าช้าขั้นต่ำๆนะครับห้าวันสามารถล่าช้าได้จากวันที่เป็นยอดผ่อน เลยไปได้ห้าวันโดยที่เราไม่มีผลอะไรเกี่ยวกับเครดิตตัวเองนะแต่การล่าช้าขั้นรุนแรงที่สุดก็คือเกินสามเดือนขึ้นไปก็คือเก้าสิบวันนะครับใกล้ระยะเวลาของการตามยึดรถกลับมาแล้วเนาะ ซึ่งค่อนข้างจะรุนแรงมากแล้วถ้าเราต้องการจะผ่อน ต้องการจะยื่นสินเชื่อใหม่ระหว่างที่เรายังผ่อนของเก่าไม่หมดและยังคงล่าช้าเนี่ยเป็นไปได้ยากมากนะครับแต่กรณีที่เราผ่อนหมดไปแล้วแต่มีเครดิตการล่าช้า อ่าระดับเก้าสิบวันอยู่นะครับ สามารถออกใหม่ได้แต่คุณต้องเพิ่มดาวแน่นอนขั้นต่ำ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว คราวนี้เพื่อนๆก็เข้าใจความหมายของการติด Blacklist หรือเครดิตบูโรแล้วนะครับ ว่ามีผลอะไรบ้างเนาะอะไรได้หรือไม่ได้ ใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะครับ รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวมีความรู้ดีๆใหม่ๆ จะเอามานำเสนออีกแล้ว